เด็กๆปิดเทอมกัน2อาทิตย์อีกแล้วค่ะ แถวบ้านเราอากาศไม่ค่อยดีเลยอาทิตย์นี้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝน ปกติถ้าปิดเทอมอย่างนี้เราก็จะพาลูกๆไปเที่ยวที่อื่นบ้าง 2-3 วัน แต่เที่ยวนี้ไม่ได้ไปไหนไกลเลยค่ะ เด็กๆก็จะมาช้อปปิ้งแถวบ้านเรานี่แหละ ขับรถจากบ้านเรามาแค่1ชั่วโมงค่ะ จะเป็นหมู่บ้าน Outlet Mall ราคาก็จะถูกกว่าตามห้าง หมู่บ้านนี้ชื่อว่ามิรามัสค่ะ จากบ้านเราก็จะไปทางมักไซ ปีหนึ่งเราจะมาที่นี่กันประมาณ 3-4 ครั้งค่ะ ซื้อแต่ของที่จำเป็นอย่างชุดกีฬารองเท้ากีฬาของเด็กๆอย่างเงี้ยราคาก็จะถูกกว่าตามห้าง แม่ก็แค่แอบไปเดินดูกระเป๋าค่ะ เป็นอาหารตาแต่ไม่ได้ซื้อมาหรอกเมื่อวาน <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสเอาไปใช้ตอนไหนอยู่แต่ในครัวค่ะ ใครที่ชอบเสื้อผ้าหรือว่ากระเป๋าแบรนด์เนมมาที่นี่จะไม่ผิดหวังเลยค่ะ ราคาก็จะถูกกว่าอย่างที่หวานบอกแต่โมเดลมันก็อาจจะมีเก่าหน่อยนะ ที่นี่จะเงียบสงบเดินสบายมากเลยค่ะทุกคน แต่ถ้าใครมาที่ช่วงเขาลดราคานะ คนเยอะมากเดินยั่วเยี้ยยังกำมดเลยค่ะ ที่ฝรั่งเศสเขาจะมีช่วงลดราคาของทั่วประเทศเลยนะ ปีละ2ครั้ง มีตอนหลังปีใหม่ไปแล้วก็คือเดือนมกราแล้วก็จะมีช่วงเดือนกรกฎาด้วยค่ะ ช่วงหน้าร้อน ทุกร้านค้าเขาก็จะจัดเทศกาลลดราคาสินค้าทั่วทุกภาคฝรั่งเศสเลยค่ะ จัดทีก็จะจัดเป็นเดือนเลยหวานก็ชอบรอซื้อตอนที่เขาลดราคาเหมือนกันค่ะ มันคุ้มมากกว่า อันไหนที่เราไม่ได้รีบเร่ง ที่จะซื้อมาใช้เราก็รอตอนเขาลดราคาเอาค่ะ ยิ่งเวลาหวานซื้อเสื้อผ้าให้เด็กๆนะคะ ความที่เขาโตไวมากเสียดายของค่ะทุกคน รองเท้าเสื้อผ้าใส่ได้ไม่เท่าไหร่ก็ต้องเปลี่ยนแล้ว ก็คอยเก็บเอาไปให้ลูกหลานที่เมืองไทยใส่ต่อค่ะ คนดูชุดนี้เหมือนผ้าไหมไทยเลยค่ะ ลายหมี่ขิดหวานว่าจะซื้อแล้วเชียวเมื่อวาน แต่มานึกอีกทีไม่รู้จะใส่ไปงานแต่งใครก็เลยไม่ได้ซื้อเดินเหนื่อยแล้วระหว่างทางกลับบ้านเราก็มาแวะกินข้าวที่ร้าน FC เราค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเข้ามาอุดหนุนเราอยู่ที่เมืองอ้านนะคะ ทางกลับบ้านเราพอดีเลย เป็นร้านเอเชียค่ะ ร้านอาหารไทยชื่อว่าอัปสลา ทั้งรสชาติแล้วก็ราคาก็โอเคเลยค่ะ ใครผ่านมาเมืองนี้มาแวะอุดหนุนได้นะคะ เมืองนี้ก็จะใหญ่พอสมควรค่ะ มีที่ท่องเที่ยวด้วย มีแม่น้ำด้วยนะ แล้วก็ช่วงอาทิตย์หน้านี้แหละเขาจะมีงานโชว์วัวกระทิง 3-4 วันเลยค่ะ นักท่องเที่ยวก็จะมาเมืองนี้กันเยอะมาก วันนี้น้องจูเลอร์ไม่ได้มากับเรานะคะ เพราะว่านางบอกขออยู่เป็นเพื่อนคุณย่า คุณย่าไม่ค่อยสบายตัว เราก็คิดว่าจริงก็เลยให้อยู่เป็นเพื่อนคุณย่าที่ไหนได้ พากันออกไปช็อปเหมือนกันค่ะ ไปกับคุณย่า2คน ที่เขาชอบไปกับคุณย่าเพราะว่าคุณย่าตามใจค่ะ อยากซื้อของเล่นซื้ออะไรคุณย่าก็ไม่เคยขัดเลย ไม่เหมือนกับแม่แล้วพ่อ ไปไหนคุณพ่อต้องทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ นางชอบมากถ้ามีก๋วยเตี๋ยวกลับมาถึงบ้านไปพักผ่อนได้2ชั่วโมงก็ต้องตื่นมาทำอาหารเย็นกันอีกแล้วค่ะ คุณพ่อไปซื้ออะไรมานักหนาก็ไม่รู้ อันนี้ดอกอาร์ติโชค่ะทุกคน ดอกสีม่วงๆ แล้วก็ได้สเต็กเนื้อมาด้วยค่ะ ชิ้นส่วนนี้เขาเรียกว่า roast beef ค่ะ เราจะเอาเข้าไปอบ คุณพ่อบอกเย็นนี้มีฟุตบอลปารีสเตะกับเมืองแอสตันวิลล่ามั้งคะ เขาบนัดเพื่อนๆมาดูบอลกัน เราก็เลยจะทำอาหารเย็นเลี้ยงเพื่อนๆของคุณพ่อกันด้วยค่ะ มากัน 3-4 คนเราก็ทำง่ายๆค่ะ จะอบสเต็ก roast beef ส่วนหวานก็จะต้มหน่อไม้ฝรั่ง แล้วก็ต้ม ดอกอาร์ติโชกินกับซอสสลัดนี่แหละค่ะ ส่วนมันฝรั่งเขาก็จะห่อกระดาษอลูมิเนียม แล้วก็จะเอาเข้าเตาอบเอาไว้กินกับเนยหรือว่ากินกับครีมค่ะ ดอกอาร์ติโชอยู่ที่ยุโรปจะเยอะมากเลยนะคะทุกคนช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขาออกเยอะเลยค่ะ แล้วก็เป็นยาวิตามินดีมากเลยดอกอาร์ติโชล้างตับล้างปอดพวกนี้ สเต็กโรสต์บีฟอย่างนี้น้ำหนักก็จะอยู่ที่มันกิโลกว่าค่ะชิ้นหนึ่งเราก็จะมาใส่กระเทียมเกลือพริกไทยโรยรสดีใบไทม์ค่ะ แล้วก็โรยน้ำมันด้วยแล้วก็จะตั้งเตาอบ 200 องศาเลยค่ะ เอาเข้าไปอบ 10 นาที อบนานไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะสุกเกินค่ะ เขาจะกินข้างในแดงๆเลยไม่งั้นเนื้อมันจะเหนียวเกินไป อันนี้หวานจะทำซอสสลัดค่ะทุกคน หวานจะใส่เกลือหน่อยพริกไทยหน่อย แล้วก็จะใส่มัสตาร์ดช้อนหนึ่งเต็มๆ แล้วก็จะค่อยๆรินน้ำมันมะกอกลงไป แล้วก็จะตีขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ เขาก็จะค่อยๆขึ้นมา วันนี้หวานใช้มัสตาร์ดแบบที่มีเม็ดด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเติมน้ำส้มที่ทำจากไวน์ลงไปในนั้นด้วยนะคะ หวานทำน้ำส้มบาซามิกค่ะ วันนี้มันจะหอม อาหารเย็นเสร็จแล้วเราก็เรียกให้คุณย่ามาตักขึ้นไปทานบนบ้านก่อนเลยค่ะ เพราะว่าถ้านางไม่สวยนางจะไม่อยู่รับแขกค่ะคุณย่า ดอกอาร์ติโชหวานจะเอาลงไปต้มน้ำเดือดๆนะคะ ประมาณ 20 นาทีค่ะ ทุกคนคอยดูเอาเพราะว่ามันต้องต้มนานหน่อย นี่แหละค่ะผลงานที่ไปช้อปปิ้งกับคุณย่ามาวันนี้น้องจูเลอร์ได้ช็อกโกแลตดูไบมา พอเพื่อนคุณพ่อมาถึงเราก็กินดื่มกันหน้าทีวีหน้าครัวนี่แหละค่ะ ก็กินต้มดอกอาร์ติโชทุกคนเวลาปอกออกแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ กินกับซอสสลัดแล้วก็กินกับหน่อไม้ฝรั่งเป็นออเดิร์ฟแต่ก่อนหน้านี้หวานก็ทอดป๊อปเปี๊ยะทอดซามูซ่าทอดกุ้งชุบแป้งทอดแล้วก็ของกินเล่น 2-3 อย่างให้เขากินเป็น aperitif กันแล้วค่ะ แฟนหวานเหมือนเป็นคนขาดความอบอุ่นค่ะทุกคนชอบมีเพื่อนมาบ้านเยอะๆ แต่เวลาเพื่อนชวนไปบ้านจะชอบปฏิเสธ แต่จะชอบให้เพื่อนมาบ้านค่ะ ชอบทำให้เพื่อนกิน เพื่อนๆเขาก็เกรงใจค่ะ เวลาเข้ามาทีเขาก็แบกลายไวน์มาเป็นลังๆ หลังจากเสิร์ฟทุกคนแล้วหวานก็ขอกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ ที่ต้มไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วใส่พริกป่นเยอะๆ วันนี้นึกอยากกินแซ่บๆยังไงไม่รู้ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยกับผักเยอะๆค่ะ ทุกคนเอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมก๋วยเตี๋ยวหวานจะต้มไว้ทุกอาทิตย์เลยค่ะ เวลาไปเมืองไทยก็จะซื้อเครื่องหอมที่เขาสำเร็จรูปมาแล้วเขาจะทำเป็นห่อๆซองๆไว้อยู่แล้วเอามาไว้ต้มก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยก๋วยเตี๋ยวน้ำใสหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหวานจะหาซื้อตามตลาดสดหรือไม่ก็ห้างแมคโครค่ะ มันจะหาง่ายมากเลยไปทีไรก็จะซื้อมาตุนไว้ตลอด เวลาเราต้มก็จะสะดวกค่ะทุกคนแล้วก็หอมเหมือนที่เมืองไทยเลยค่ะ ส่วนวิตามินหวานก็ยังขายอยู่ทุกวันนะคะ ทุกคนแต่ขายเฉพาะที่ยุโรปนะคะ หวานส่งเฉพาะที่ยุโรปค่ะ ที่ไทยยังไม่มีของนะคะ รอก่อนนะ หลักๆเลยก็จะมีบำรุงกระดูกค่ะ แก้เข่าเสื่อม บำรุงผม แก้ผมร่วงเร่งผมยาวด้วย หรือไม่ก็บำรุงกระดูก บำรุงผิวพรรณก็มีนะคะทุกคน คอลลาเจนแบบเข้มข้นลดริ้วรอยบนใบหน้าช่วยให้ผิวใสหน้าสวยก็มีค่ะทุกคนบำรุงคนวัยทองก็มี แล้วก็ช่วยให้หลับดีก็มีค่ะ ทุกอย่างนี้จะเป็นแคปซูลสมุนไพรนะคะ ทุกคนทานง่ายมากเลย นี่ค่ะก่อนหวานจะขายหวานก็จะเชิญคุณหมอประจำโรงงานนะคะ มาให้ความรู้ก่อนเลยค่ะ คนที่มีโรคประจำตัวจะทานได้ไหม สนใจ inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะทุกคน ย้ำนะคะสำหรับคนที่อยู่ยุโรปนะคะ หวานส่งให้ได้ทุกวันเลยค่ะ รีวิวเราเพียบเลยค่ะ เข้ามาอ่านรีวิวใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะทุกคนใครอยากบำรุงส่วนไหน เป็นผมเป็นผิวหรือว่าเป็นกระดูกนะคะ เป็นวิตามินที่ผลิตในฝรั่งเศสนะคะทุกคนแถวบ้านหวานเองค่ะ หวานรับมาจากโรงงานเลย แล้วก็ส่งตรงให้เลยค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ